หลายท่านทราบอยู่แล้วนะคะว่าบันไดไฟฟ้า PSS ของ HyundaiStaria ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการก้าวขึ้นลงจากรถ แต่เรื่องของเรื่องวันนี้นะคะ บางสถานการณ์ในการใช้งานบันไดข้างไฟฟ้าอาจจะไม่มีความจำเป็น และไม่ควรใช้งานเพื่อเลี่ยงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ฮุนไดก็ตระหนักดีถึงการนี้ด้วยนะคะ บันไดไฟฟ้านี้จึงมีฟังก์ชันในการปิดระบบบันได โดยสั่งการจากกุญแจรีโมทใหม่นี้ค่ะ ปกติแล้วการเปิดประตูรถหรือประตูเลื่อนบันไดไฟฟ้าจะยื่นตัวออกมาทุกครั้ง ทีนี้เราจะปิดระบบบันไดไฟฟ้าอย่างไร เริ่มจากถือกุญแจรถสภาพรถที่ยังไม่ได้เปิดประตู ทีนี้เรามากดปุ่ม Unlock ติดต่อกัน 5 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วมาดูกันค่ะว่าบันไดไฟฟ้าจะกางไหมเอ่ย ไม่กางค่ะ บางกรณีนะคะ เราจะต้องจอดที่แคบ ข้างฟุตบาท หรือขึ้นรถสไลด์ และถ้าบันไดไปกระทบเข้าอาจเกิดการเสียหายได้ ฉะนั้นจึงต้องมีฟังก์ชันในการปิดระบบบันไดไฟฟ้าด้วยค่ะ และถ้าต้องการให้บันไดไฟฟ้ากางเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเลยค่ะ กดปุ่ม Unlock ติดต่อกัน 5 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 บันไดไฟฟ้าก็จะกลับมากางเหมือนเดิมเลยค่ะ และก็กลายเป็นบทบาทใหม่ของกุญแจรีโมทใหม่อีกด้วยค่ะ บันไดข้างไฟฟ้า PSS ยื่นตัวได้ปิดระบบได้ สงวนเฉพาะ STARIA Premium เท่านั้นนะคะ
HyundaiStaria Premium ดีเซล 2.2 Euro 5 รุ่นไม่มีหลังคาซันรูฟ พร้อมบันไดข้างไฟฟ้า PowerSideSteps PSS ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 2,379,000 บาท
มีข้อสงสัยประการใดโทรสอบถามรายละเอียดกับพลอยได้ที่เบอร์เดิมเลยค่ะ